สวัสดีครับพวกเราบางแก้วนะครับสวัสดีชาว
สวัสดีครับพวกเราบางแก้วนะครับ
Yes I'm Back นะครับ
รู้ไหมเธอสวยจะมองกี่ครั้งก็ยังไม่เบื่อ ฉันนั้นไม่เหลือสายตาให้ใคร
บริษัทเพลงของพวกเราใช่ไหมฮะจริงๆ
ความจริงก็เป็น
บริษัทเล็กๆนะครับเป็น ที่ที่ดูแลงานบางแก้ว เต็มรูปแบบ
ครับชื่อบริษัทว่า แอบบ้า Music นะครับแอบบ้าก็คือภาษาไทยแปลว่าแอบบ้าครับ เพราะถ้าไม่บ้าจริงก็คงไม่ทำแบบนี้นะครับ
เหมือนดวงจันทร์อยู่บนฟ้าไกล เอื้อมมือไปคว้าไม่ได้ แค่เพียงมองให้ชื่นหัวใจได้เพียงเท่านี้
เขาเป็นคนสนุกสนานร่าเริงครับผมเป็นคนไม่ค่อยเครียดครับแล้วก็ตรงไปตรงมาครับ
เอกลักษณ์ของบาสบอลนะครับดูง่ายมากเลยบาสจะหน้าเหมือนบอลบอลจะหน้าเหมือนบาส
ครับ อ่าใช่ครับอันนั้นเป็นสไตล์ครับแยกง่ายมากครับเอกลักษณ์ของเพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังง่ายๆครับเป็น
ฟังปุ๊บเข้าใจทันทีเลยครับว่าจะสื่อถึงเรื่องอะไรนะครับ
ใช่ ฟังง่ายฟังง่ายครับ
เฝ้ามองทุกวัน ได้เก็บเอามาฝัน แค่นั้นก็สุขแล้วเรา
พูดถึงการรักกันอยู่กับบาสมาประมาณโอ้ค่อนชีวิตแล้วนะ
ความประทับใจ
พูดเหมือนแก่ไหม
ความประทับใจไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ความประทับใจครับ
พูดดีนะคุณ
ขอนึกก่อนนะจริงๆเรื่องความประทับใจมันก็คงมีครับเพราะว่ามันก็มีความประทับใจในในแต่ละช่วงวัยนะครับ รักกันครับรัก
ผมประทับใจที่ บอลเขาเป็นคนตั้งใจครับ บอลเป็นคนเก่งแล้วก็พยายามจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตตลอด
เหมือนจันทร์อยู่บนฟ้าที่ฉันเฝ้ามองทุกวัน ได้เก็บเอามาฝัน แค่นั้นก็สุขแล้วเรา